ชิงผ้าครับสองพี่น้องศึกชิงผ้า <laughs> ขนาดยังไม่โตยังขนาดนี้ <laughs> แย่งผ้ากันค่ะ แย่งผ้ากัน ศึกชิงผ้าครับศึกชิงผ้า พี่ก็ไม่ยอมน้องก็ไม่ยอมอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เห็นแล้วก็ขำเห็นแล้วก็ขำ ไม่ยอมไม่ยอมพี่ก็จะ ศึกชิงผ้าครับศึกชิงผ้า พี่ก็ไม่ยอมน้องก็ไม่ยอมเอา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  เอาเอาเอา เอาจุนก็ไม่ยอมเอาต่างคนต่างถึงอ่ะยื้อยื้อยื้อ <laughs> อ่ะเท่าปล่อยยังเจตาปล่อยให้พี่เจตา ปล่อยยังลูก โอ้โหไม่ยอมเจตาก็ไม่ยอม <laughs> เออปล่อยปล่อยโอเค ศึกชิงผ้ายังไม่ยอมครับยังไม่ยอมปล่อยครับพี่ก็ดึงน้องก็ ทับไว้อ้าว หงายท้องแล้วครับหงายท้องแล้วครับหงายท้องแล้วครับ พี่อยู่ฝั่งนู้นกิ้งไปแล้ว กระดึบมาแล้วกระดึบมาแล้วอยากได้ผ้าเขา อ่ะกระดึบมากระดึบมา ตะกระดึบมาเปล่า แล้วพี่หนูดีไปซื้อนี่ไหมไปแล้วจ่ายแล้วไปแล้วจุนโตได้แล้วครับจุนโตไปแล้วครับเอาไม่ยอมกระดึบกระดึบไป แม่เห็นแม่ก็ขำ ไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ยอมครับจะเอาผ้าให้ได้ครับ ศึกชิงผ้าโอ้โหได้แล้วก็ เมฟครับเมฟใส่ผ้าครับนี่คือผ้าผมครับพี่จุนโต จุนโตเลิกแย่งแล้ว เอามาแล้วเอามาคืนแล้วเอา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  เอาเอา